Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แค่ครีม Dr.Jill หลอดเดียวอะค่ะ Anti Melasma ครีมเนี่ยหลอดเดียวก็คือเอาอยู่แล้วดูแลได้ง่ายๆเลยแค่หลอดเดียวก็เลยส่งต่อให้พี่ไทย
อืม จริงๆพี่ไทยเป็นไงบ้างเขาแนะนำให้ใช้หรือว่าพี่บุ๋ม
เขาแนะนำ และเขาก็เอาชื่อบุ๋มปนัดดามาอ้าง ว่าบุ๋มมันยังใช้เลยนี่ของพี่บุ๋มนะ ก็รู้สึกว่าบุ๋มเขาก็ ออกพื้นที่เหมือนกับเราทำไมหน้าเขายังใสกระจ่างอยู่ไม่มีอะไรเลยยังเหมือนเดิมเป๊ะเราก็เริ่มที่จะ เอานะ แหมคนอื่นแนะนำเราจะไม่เคยใช้แต่คนนี้แนะนำทำไมเราจะไม่ใช้ล่ะ
อ่า
เราก็ลองใช้ดู
ได้ใช้
ครีมอะไรนะกันแดดกันนู่นกันนี่มากันเต็มเลยอยากจะเอามาให้อยากจะให้ไอ้นู่นนี่นะบอกว่าไม่เป็นไรครับผมมีดร.จิลเรียบร้อยแล้ว
กันแดด
หรือว่าเพราะเรามีแฟนเด็กเราเลยต้องทำแบบว่า
ให้เราเด็กนี้ไปด้วย
ถ้าไม่ต้อง
ต้องโอบด้วยค่ะ
เออจริงๆมันเกี่ยวไหมพี่ไทยมันแบบว่า
ครับใช่มันต้องดูแลตัวเองละ
เออ
ถ้าเกิดเราปล่อยอย่างธรรมดาเดี๋ยวแก่ไปแก่วันเดี๋ยวคนอื่นเขาเอาไปกิน
เออ จริงๆครับทิมดุไหมกับเรื่องการที่ต้องให้พี่ไทยดูแลตัวเองเพราะเขาลุยก็คือลุยแต่ว่าเรื่อง
ดูแล
ดุไหมล่ะคะก็ไม่ดุนะคะแค่แบบว่าแนะนำแล้วพูดบ่อยๆค่ะถ้ารำคาญเดี๋ยวก็น่าจะใช้เอง
ไม่ดูอะไรอ่ะไม่ใช้ใช่ไหมไม่ได้ใช้เดี๋ยว
ไม่ ก็พยายามแบบว่าแนะนำอะไรอย่างเงี้ยล่ะค่ะแต่ว่าพี่ไทยพอแต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือให้เขาเห็นแล้วเขารู้สึกเองว่า
อ่า
มันเป็นยังไงหนึ่งเห็นปัญหาที่แท้จริงและสองพอใช้ไปแล้วอ่ะเห็นผลลัพธ์จากการที่หลายๆคนเข้ามาทักกับตัวเองนี่คือเขาเห็นเองว่าอ้าวมันดีขึ้นนี่คนนั้นคนนี้มาทักมาถามว่าใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคือสิ่ง
ใช่ใช่
อืม
ที่เราทำให้เขาได้เห็นเองได้สัมผัสเองด้วย
อืมเห็นเขากินบนเวทีมีการแบบ
จำกูจะ หวานมากเลย
ก็ต้องขอบคุณเขานะครับที่เข้ามาดูแลจริงๆจริงๆตอนนี้ผมกำลังบอกต่อให้คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ด้วย <laughs> เขาแอบถามแล้ว
อ๋อปีหน้าจะ อ่ะ
เฮ้ยจริงเปล่าวะ ที่หน้าตาดีขึ้น
ใช้จริงหรือเปล่าอย่างงี้
ที่เอา ใช้จริงเปล่าของจริงบอกว่าใช้นี่ไงคือพกอยู่ประจำเอาให้เขาดู เฮ้ยเดี๋ยวขอลองดูหน่อยนะ <laughs> แต่จริงคุณวินเขาก็สายลุยเหมือนกันเขาไม่ค่อยมีอะไรเรื่องเกี่ยวกับ ของประทงผิวอะไรเท่าไหร่ ก็เลยอย่างเงี้ยก็จะแนะนำเขา
อ่ะเป็นไงบ้างนี่คือออกงานแรก คู่กัน หลังจากที่ออกรายการคู่กันมา
Official ใช่ค่ะถ้ามาแบบว่าเจอหน้าพี่ๆเต็มๆแบบนี้ครั้งแรกค่ะอีเวนต์แรกเนาะ
ครั้งแรกเลยครับตื่นเต้นมาก
ยังเขินอยู่ไหมครับหรือว่ายังไง
<laughs> ตื่นเต้น
ไอ้ที่ทำอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรคือตื่นเต้น
<laughs>
ภาษากายเหรอ
ค่ะตื่นเต้นวันนี้ก็ไปซบอะไรเงี้ย
แต่ <laughs>
เดี๋ยวก่อนทำไมเราถึงแบบว่าออกสื่ออะไรขนาดนี้เลยพี่ไทย
มันตื่นเต้นไง
ใจตื่นเต้น
มันช่วยได้เยอะเลยครับมันทำให้รู้สึกมีความมั่นใจขึ้น
อื
มีความมั่นใจจริงๆอันนะ
ม เนี่ย
แต่เรารู้สึกไงพอเราเปิดตัวเราเป็นคู่รักกันหลายคนเชียร์ชื่นชอบแล้วก็แบบว่าส่งหัวใจให้เรารัวๆเลยตรงนี้มันยังไง
โอ้ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่แบบชื่นชอบคู่เราสองคนนะคะแล้วก็ support จริงๆต้องบอกว่า ดีใจนะคะที่แบบหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยได้เข้ามาทักทายมาร่วมแบบยินดีกับเรามันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบใจฟูเหมือนกัน
จริงๆมันมีความกังวลไหมก่อนที่จะเปิดตัวว่า ว่า feedback มันจะออกมาเป็นยังไงยังไงหรือว่ายังไง
ถามว่ากังวลไหม
กังวล
เรา <laughs> คือเราไม่รู้ว่ามันจะแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่ทับทิมกับพี่ไทด์บอกตลอดก็คือเราใช้ชีวิตตามปกติเราไม่ได้ปิดบังไม่ได้อะไรเลย
กังวลกังวล ใช่ อืม
ไปไหนเป็น
ใช่เราก็พยายามทำให้แบบคือถ้าเกิดว่าใครที่ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะสัมผัสได้มาตั้งแต่แรก
อื
อ๋อ
มแล้วอย่าง
ฮะ กังวลเรื่องความแตกต่างของอายุเพราะว่ามีบางที่อ่ะเดินไปอ่ะ ซึ่งเราก็เดินไปกับเขาก็ธรรมดาอะไรแบบเราก็เดินกันไปธรรมดาแล้วสักพักมีคนมาสะกิดลูกสาวสวยมาก <laughs> ลูกใช่ไหมลูกโอ้โหแบบ <laughs> แล้วนี่เขาโมโหแทนนะทำไมไม่บอกเขาไปล่ะทำไมไม่บอกเขาไปล่ะ <laughs> เราก็แบบเอา ครับครับครับ
แสดงว่าก่อนเปิดตัวมีคนเข้าใจผิดแบบนั้นเยอะเหรอคะว่าแบบเป็นลูกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราสนิทกันมาตั้งแต่เริ่มงานร่วมงานกันมาเพราะว่าไปไหนมาไหนก็คือสนิทกันแบบนี้แหละก็เหมือนกับพี่กับน้อง อย่างเงี้ยเราไปไหนแล้วตอนนี้ไปก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างไงเขาก็เลยคิดว่า คือไม่ใช่แฟนกัน ประมาณนี้แล้วบางคนเขาคิดว่าเป็นลูกสาวเพราะเดินกับคุณแม่ด้วย
แต่อย่างทับทิมก็คือจะขึ้นแทน
ค่ะ
เวลาคุณแบบ
ก็ไม่ได้ถึงกับคือไม่ได้ถึงกับขึ้นอย่างงั้นแค่แบบว่ากลัวว่าเอ๊ะพี่เขา
ใช่ขึ้นตลอดเลย
อ๋อพี่ไทยจะนอย
จะรู้สึกไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่บอกเขาไปล่ะบอกไปได้นะเราไม่ได้แบบ
อ๋อ
อะไรเลยกลัวใช่ไม่ได้ติดอะไรก็สามารถแบบบอกได้กลัวคนแบบมาบอกว่ากลัวพี่เขากังวลเรื่องอายุเฉยๆแค่นั้นเอง
ตอนนี้บอกได้เต็มปากแล้วใช่ไหมคะว่าคนนี้คือแฟน
ใช่ครับตอนนี้ทุกคนทั่วประเทศเขารู้หมดแล้วครับ <laughs> อันนี้เขาไม่มาถามแล้ว
อย่างเราก็ถามว่าพอพี่ไทยปรับตัวเขาคือไปเต้น TikTok กับเขามันก็เลยรู้สึกแบบว่าลื่นไหลไปง่ายคนก็เลยยิ้มไปกับเรามันยากไหมกับการที่ เขาเป็นนักเต้นนะเรา
ครับ ตอนแรกๆเขาก็สอนฮะสอนเพราะว่าเราก็เก้กังๆเราเต้นไม่ค่อยเป็นเขาก็สอนไม่มีอะไรมากเขาก็เอาจังหวะมาให้ก่อนที่จะทำ
เอามาบีบแบบบีบ
มาบรีฟให้ว่าต้องเต้นยังไงเนี่ยนับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็โอเคเขาโอเค
อืม ค่ะ
ตอนนี้คือได้แล้ว เต็ปเป๊ะแล้วใช่ไหมคะ
ได้ไหม
โอ้โหตอนนี้ มีคลิปอีกหลายคลิปกำลังจะออกอีกเยอะเลย
เออ
กำลังจะออกอีกเยอะเลยนะฮะ
เห็นพี่บินบอกว่าตั้งแต่มารู้จักกับน้องทับทิมไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยน
พี่ไทยอะพี่ไทย
พี่ไทย
ครับ
พี่บินไม่พี่บินมาบอกว่าพี่ไทยอ่ะมาคบกับทับทิมไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปการกินก็เปลี่ยนไป
อ่าใช่
ไลฟ์สไตล์ที่มันเป็นไงบ้าง
คือ มันต้องให้เข้าไปกับน้องเขาด้วยไม่ใช่ว่าเราทำตัวแก่แล้วแบบว่าน้องเขายังโอ้โหวัยรุ่นยังสาวสวยขนาดนี้แล้วเราไปเดินเขาบางครั้งเนี่ยเราต้องให้เกียรติเขานิดนึง เขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามเขาใช่ไหมบางทีเราอุ้ยทำไมใส่เสื้อผ้าวัยรุ่นจังเดี๋ยวนี้หรือว่ามีแฟนเด็กหรือประมาณนี้ไงเราก็บอกโอเคมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นแล้วเขาก็มีคนนึงเขาก็ถามว่าถ้าเกิดว่า อยากจะร้องเพลงให้แฟนฟังเนี่ยจะร้องเพลงอะไรผมก็ขึ้นเลยครับแฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ <laughs>
เดี๋ยวนี้เพลงเยอะ
ฮะ
พอค่ะ
<laughs>
ต้องเปลี่ยน
อะไรนะ
<laughs> นะแต่แนวเพลงก็ต้องเปลี่ยนเหรอแต่จริงๆเขาเป็นคนแบบฟังเพลงเยอะอยู่แล้วเขาฟังเพลงเยอะกว่าทีมอีก
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่พี่ไทยรู้สึกไงหลายคนเอาเราเป็นไอดอล
เออ
ว่าแบบ แฟนเด็กขนาดนี้แฟนสวยขนาดนี้เราจะมีแนะนำยังไงบ้าง
ได้ อายุไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห <laughs> หนักเลยไม่รู้จะทำยังไงอันนี้ คือ ที่มารักน้องเขาเนี่ยนะครับมันเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับไม่ได้แบบว่าคิดจะจีบมาก่อนหรือคิดอยากจะเป็นแฟนมาก่อนเพราะเราทำงานร่วมกันคือพี่น้องแต่ไม่มีวันหนึ่งซึ่งรู้สึกว่าจิตใจเรา มันห่อเหี่ยวเหลือเกินเกี่ยวกับที่การที่อยู่คนเดียวอยู่กับลูกๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ มีน้องเขาเข้ามามันก็รู้สึกว่าเฮ้ย จากที่เราเคยคิดว่าเป็นน้องเป็นอะไรอยากจะให้เขามาดูแลเรามันมีความรู้สึกว่ามันพอได้อยู่ใกล้เขาเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าอบอุ่นมันมีความสุข คือ การแสดงออกด้วยสายตาของน้องเขาเวลาที่เราไปแจก ของที่น้ำท่วมต่างๆกู้ภัยต่างๆเนี่ยเวลาเราเหนื่อยเขาเนี่ยเป็นคนที่วิ่งเอาน้ำไม่ว่าจะเป็นโอเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นชาดำเย็นหรือว่าอะไรเนี่ย เอาให้เราดูดโดยที่ตอนนั้นคือเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะเอามาให้เราดูดถึงที่เลยอ่ะพี่ แล้วเราก็ มีความรู้สึกเฮ้ย แล้วเวลาเราดูดปุ๊บเขาก็จะมองสายตาเรามองสายตา เราก็มองแล้วก็ ใช่มันคิดไปเองจริงๆมันใช่มันเฮ้ยเราคิดไปแล้วว่าเฮ้ยทำไมเรารู้สึกน้ำไอ้น้ำไม่เท่าไหร่แต่สายตาเราที่มองเขารู้สึกมันชื่นใจอ่ะ
แสดงว่าโอเลี้ยงที่ให้มาคือหวาน200ไม่ขม
ใช่ คือเขาจะคนดูแลซึ่งเราแอบเก็บความรู้สึกนี้มานาน เก็บเล็กเก็บน้อยเก็บความรู้สึกจนกระทั่งวันหนึ่งเราต้องบอกเขาแล้วล่ะ
แล้วที่มีวิธีแนะนำการชงโอเลี้ยงหวาน200ไหมครับ
<laughs>
ไม่มีเลยค่ะวันนั้นก็ได้มาจริงๆอ่ะต้องบอกว่าคือเราเห็นอยู่แล้วว่าพี่เขาจะเป็นคนที่แบบทำงานตลอดโดยเฉพาะเวลาลงพื้นที่อ่ะแทบจะไม่ค่อยมีเวลาพักที่จะแบบดื่มน้ำหรือว่าทานข้าวหรืออะไรอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ณช่วงเวลานั้นถ้าเราแบบช่วยดูแลอะไรได้เพราะมันเป็นแบบคนหมู่มากอะเนาะเราก็ต้องช่วยกันดูแลตัวเองถ้าอะไรที่ช่วยพี่เขาได้อย่างเรื่องน้ำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคอยส่งให้
เออ อ่า อืมพอทำคอนเทนต์หวานๆเนี่ยคนก็จะแซวกันว่าแต่งเลยไหมแต่งเลยไหม ตรงนี้มุมมองแต่ละคนเป็นยังไงเอามุมมองแต่ละคน
เราไม่เคยทำคอนเทนต์หวานๆเลยนะเราทำคอนเทนต์เหรอ
เอายังไง เอาโอเคเอา
ไม่มี
ไม่
มีแต่เต้นอย่างเดียวพาเต้นอย่างเดียว
แต่ว่ามันดูน่ารักไง
ความหวานเนี่ยความหวาน
มันดูน่ารักมันแบบ
พอเต้นมาแล้วคนแบบอุ้ยมันก็ต้องมีคอมเมนต์ว่าแต่งเลยมีไหม
ก็มีคอมเมนต์บ้างฮะมีคอมเมนต์บ้าง
อ่าเราตอบคอมเมนต์นั้นยังไงบ้างครับ
เช่นอะไรนะครับ
เวลาคนคอมเมนต์มาอย่างนี้
ก็ได้แต่อมยิ้ม
<laughs>
จริงๆมันยังไม่มีแผนที่คุยกันจริงจังเนาะว่าแบบกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคุยฮะมีคุยกันบ้างแต่ทีนี้มันก็ต้อง ดูเรื่องการทำงานนะครับจริงๆแล้วผมอ่ะเป็นผู้ชายซึ่งต้องให้เกียรติน้องเขา มันต้องดูต้องทำอะไรที่มันเป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับครอบครัวนะครับถ้าเกิดทำอะไรไปโดยที่แบบว่า โดยไม่ได้ตรึกตรองหรือว่าใช้แต่อารมณ์ใช้แต่อะไรของตัวเองที่จะอะไรต่างๆเนี่ย บางทีมันผิดพลาดอะไรขึ้นมาแล้วน้องเขายังโสดยังไอ้นี่อยู่แต่สำหรับผมเนี่ยมันผ่านมาเยอะแล้ว
อืม
ก็ต้องให้เกียรติน้องอยากได้ให้มันเป็นหลักฐานอะไรที่มันสำคัญก่อน
อืม
ที่จะ สามารถดูแลน้องและก็ครอบครัวน้องให้มีความสุขสบายโดยที่ไม่ต้องลำบากที่มาอยู่กับ
อืม
ตัวผมมันก็เลยต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับที่จะต้อง สร้างหลักฐานให้มันมั่นคง
แล้วอย่างทับทิมในฐานะที่เราเรียนก็จบแล้วเรียนสูงทุกอย่างประสบความสำเร็จเรามองเรื่อง งานแต่งงานสำหรับตัวเราเองยังไงบ้าง ตัวเราเองเรามองยังไง
โดยส่วนตัวทิมใช่ไหมคะที่มีความรู้สึกว่า อันนี้อะไร <laughs> ก็ จริงๆถ้าถามความรู้สึกอะทิมว่ามันก็เป็นความรู้สึกของผู้หญิงหลายๆคนที่ว่าโอเคถ้าเรา เรียนจบแล้วมีการงานที่มั่นคงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมองอีก step นึงไปในเรื่องของ ชีวิตครอบครัวที่มันอาจจะต้องดูถึงเรื่องความมั่นคงมากและอย่างของอาทิมนะวัยเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆต้องยอมรับนะคะว่า มองหาในเรื่องของความมั่นคงอ่ะเป็นหลักเลยเพราะว่ามันคืออนาคตของเราทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งที่มันถึงเวลาแล้วอ่ะเราจะรู้เองว่าโอเคละมันพร้อมแล้ว
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เพิ่ง 26เอง26
ฮะ
อ้าวจริงๆ
กูไม่ติดหรอ
ไม่ใช่แล้ว แซวแซวแม่เดี๋ยวพี่เขาเชื่อจริงๆนะ
โอเค
วิกกี้
โอเคขอบคุณครับ
เด็กเด็กตลอดเด็กตลอด
แต่เขาจะไปถ่ายภาพรวมแล้ว อืมเขาจะไปถ่ายได้บ้านแล้วค่อยมาสั่งตอนเลิกใหม่อ่ะอินเสิร์ตกันครับ เดี๋ยวค่อยมาตอนก่อน
แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับทำไมไม่รู้
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
ไม่เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวปรับอาการให้เพิ่มปรับลำโพงนิดนึงร้องเพลงร้องเพลง
ไม่ค่อยเห็นเหรอคะ แล้วทุกคนก็จะบอกว่าไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
ไปไปไป
ไป <laughs> รอถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปคู่กันค่ะเก็บมา